เรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเรียกว่ามีเขาเรียกว่ามีเรื่องราวมาเรื่อยๆเลยนะฮะพี่
มาโดยตลอดมาเรื่อยๆหนักบ้างเบาบ้างนะคะเป็นระยะ
ครับแต่ว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่แปลกประหลาดมากเพราะว่าเริ่มเห็นจากตั้งแต่เริ่มปราสาทตาเมือนธมที่อยู่ดีหาพาคนไปร้องเพลงบ้าง
อืม เออใช่
แล้วก็อยู่ดีๆก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมีทหารมาเดิน
อืม
ตระเวนเรียกว่าทหารกัมพูชาเข้ามาตรงนี้แล้วก็ต่อมาที่ช่องบกก็เริ่มมาจากการมาเริ่มมาขุด
ค่ะ ขุดคู
ขุดคูมาตั้งป้อมซึ่ง
อืม
เริ่มแรกอะเราเคย คุยกันแล้วก็มีภาพนั่งดื่มแอลกอฮอล์เลี้ยงสังสรรค์กันเหมือนกับจบแล้วคุยกันรู้เรื่องแต่อีกไม่กี่วันกลับมาขุดคูอีก
อืม ใช่ค่ะแล้วก็พอทหารไทยเห็นดังนั้นน่ะนะคะมันก็เลยเป็นที่มาของการปะทะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาประมาณตีห้ากว่าๆตีห้าครึ่งถึงตีห้าสี่สิบห้าเนี่ยแหละค่ะที่มีเหตุปะทะแล้วก็ทำให้เอ่อทหารฝั่งกัมพูชานะคะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งนายด้วยกันนะคะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมีการปะทะกันที่ช่องบกที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่า ทหารฝั่งไทยเนี่ยไปพบว่าฝั่งกัมพูชาลักลอบมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างที่สำคัญต้องบอกว่าในพื้นที่พิพาทคือคูที่ขุดเนี่ยระยะทางหกร้อยห้าสิบเมตรจากต้นสัตบรรณถึงสามแยกลาวเพื่อสร้างจุดตั้งกำลังค่ะทีนี้ถือเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครั้งที่สองนะคะ ทีนี้พอทหารไทยไปเจรจาเนี่ยก็มีการยิงสวนกลับมาจนเกิดการปะทะสุดท้าย เอ่อมีทหารที่เสียชีวิตคือสวนโบรนยศสิบเอกฝั่งกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิตทหารไทยปลอดภัยนะคะแล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยมันมีกระแสต่อต้านสินค้าไทยจากฝั่งกัมพูชานะคะมีการปลุกกระแสรักชาติขึ้นจากฝั่งกัมพูชาแล้วก็ สามสิบ พฤษภาคมเนี่ยคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศของเราเนี่ยได้พบหารือกับนายกของกัมพูชาที่ญี่ปุ่นก็บอกว่าจะใช้กลไกการพูดคุยความร่วมมือต่างๆลดความตึงเครียดนะคะแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยก็มีการประชุม เจ บี ซี นะคะคือจริงๆเนี่ยสถานการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นมาแค่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมแต่ว่าอย่างที่คุณก้องเล่าอ่ะเคยเกิดมาแล้วที่ตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์แล้วก่อนหน้านี้หนึ่งมีนาคมมีเหตุการณ์ไฟไหม้ศาลาตรีมุขซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพไทยกัมพูชาและลาวที่นี่วันนี้ค่ะรัฐบาลมีแถลงการณ์เมื่อช่วงเช้านี้นะคะรัฐบาลขอยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยและคุ้มครองบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยอย่างเต็มที่โดยยึดหลักการในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีสอดคล้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์แล้วรัฐบาลก็เล่านะคะว่าเกิดขึ้น ยี่สิบแปด พฤษภาคมขณะที่กองกำลังฝ่ายไทยลาดตระเวนปกติในพื้นที่ฝ่ายไทยซึ่งเป็นแนวทางที่ถือปฏิบัติเสมอมาแต่ว่ามีการปะทะช่วงสั้นๆระหว่างกองทัพทั้งสองฝ่ายที่ช่องบกนะคะซึ่งสถานการณ์นี้ทำให้กองกำลังไทยจำต้องป้องกันตัวและปกป้องพื้นที่อธิปไตยเป็นการดำเนินการตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศมาถึงหน้าที่หนึ่งย่อหน้าที่สามเอ่อย่อหน้าที่สามในหน้าหนึ่งนะคะรัฐบาลบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยทั้งสองฝ่ายเจรจาอย่างใกล้ชิดในทุกระดับรวมถึงตัวนายกของทั้งสองประเทศก็ได้คุยถึงสถานการณ์นี้ด้วยความห่วงใย ผลจากการพูดคุยทั้งสองฝ่ายเห็นว่าจะร่วมมือกันทำให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ปกติและไม่ลุกลามบานปลาย เห็นพ้องจะใช้วิธีกลไกทวิภาคีเพื่อแก้ไขปัญหา หนึ่งในกลไกนั้นคือ เจ บี ซี ค่ะ ตามที่ผู้บัญชาการทหารบกทั้งสองฝ่ายได้หารือกันเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา มาดูหน้าต่อไปค่ะ ประเด็นที่ได้รับการสอบถามเกี่ยวกับท่าทีของฝ่ายกัมพูชาที่ประสงค์จะใช้กลไกทางศาลหรือฝ่ายที่สามมาพิจารณาเรื่องนี้ แถลงการบอกว่าประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านของกัมพูชามุ่งมั่นจะแก้ไขปัญหาระหว่างกัน โดยวิธีสันติวิธีบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ สนธิสัญญาความตกลงต่างๆ เช่น เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และข้อมูลหลักฐานต่างๆ รวมไปถึงภาพถ่ายดาวเทียม ไทยพร้อมจะเจรจากับกัมพูชาผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ระหว่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เจ บี ซี ก็คือเป็นกลไกทางเทคนิคที่จัดขึ้นโดย เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อหารือเรื่องการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทวิภาคี ขณะนี้ค่ะ ฝ่ายกัมพูชาตอบรับคำขอของฝ่ายไทยที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่กัมพูชา อีกกลไกหนึ่งคือ J J เอ่อ จี บี ซี อันนี้เป็นคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา กลไกนี้นะคะคือระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และตัว อาร์ บี ซี คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค เป็นกลไกระดับแม่ทัพภาค ทั้งตัว เจ บี ซี แล้วก็ตัว อาร์ บี ซี เนี่ยนะคะ มีหน้าที่หลักในการดูแลชายแดนให้เรียบร้อย และรัฐบาลยังเห็นพ้องที่จะให้ความสำคัญในการสื่อสารกับประชาชนเพื่อไม่ให้เกิดการเข้าใจผิด มาถึงย่อหน้าสุดท้าย รัฐบาลยืนยันว่าปัจจุบันสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทั่วไปมีความสงบเรียบร้อย ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการตามขั้นตอน เพื่อปกป้องอธิปไตยและรักษาสิทธิทางกฎหมายของไทย ขอให้เชื่อมั่นว่าสองประเทศจะแก้ไขปัญหาร่วมกันบนพื้นฐานของความเป็นเพื่อนบ้านที่ดี เพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของพี่น้องรวมไปถึง ความเป็นครอบครัวของสมาชิกอาเซียนด้วยกันค่ะ นี่เป็นแถลงการเมื่อช่วงเช้านี่เองค่ะคุณก้อง
คือจริงๆจริงๆเหตุการณ์มันมีมาสักระยะแล้วแต่อยู่ดีๆทำไมอยู่ออกแถลงการออกมาเนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้อารมณ์ประชาชนน่าจะรู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ย
ใช่ อืมอืม
เราดูตั้งรับมาก
เราเราเราดูหน่อมแนมมากอืม
ดูตั้งรับมากเกินไปตอนนี้เสียงพูดไปถึงคุณภูมิธรรมว่ายังที่จริงฝ่ายความมั่นคงเราเนี่ยบอกว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเข้ามาในเขตแดนเราเนี่ยสองร้อยเมตรแล้วแต่เราก็เรียกว่ายังมีท่าทีที่ต้องการบอกใช้คำว่าสันติวิธีตลอดเวลานะทำให้
ค่ะ ไม่ปิดด่านด้วย
ทำให้ประเด็นนี้มันก็เลยต้องมีการออกแถลงการสร้างความเข้าใจกับประชาชนอีกครั้งหนึ่งของรัฐบาลแต่ว่าอย่างไรก็ดีวันนี้เรื่องของการประชุมครม.เนี่ยหลังการประชุมครม.ฮะนายกแพทองธารชินวัตรคุณอุ๊งอิ๊งมาแถลงข่าวแล้วก็เจาะจงพูดถึงเรื่องเรื่องของกัมพูชากับไทยเลยบอกว่าตอนนี้เรื่องของ
ใช่ ค่ะ อืม
แนวทางเนี่ยยังคงยึดการเจรจาเป็นแนวทางหลักนะเพราะว่า
ค่ะ
ยังเจรจากันพูดคุยกันได้นะว่าแต่ว่าอย่างไรก็ดีท่านนายกมีการยกท่อนของเพลงชาติไทยด้วยว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบก็ไม่ขาดนะฮะก็คือเพราะว่าเราก็มีความพร้อมในเรื่องของกำลังทหารเหมือนกันมีการเตรียมไว้แล้วแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยก็บอกได้ว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าการเจรจายังมีอยู่นะฮะรวมถึงก็บอกว่าเรื่องของมีการตั้งประเด็นเรื่องของที่เรียกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดแล้วกันบอกว่ามีการฮั้วกันทั้งสองตระกูลผู้นำระหว่างสองประเทศหรือเปล่าเพื่อที่จะมากลบเกลื่อนฝั่งหนึ่งต้องการคะแนนนิยมเรื่องของชาตินิยมฝั่งหนึ่งต้องการที่จะมากลบคดีของคุณพ่อหรือเปล่าก็กลายเป็นประเด็นที่ต้องมีการตั้งคำถามไปมาก็ท่านนายกมีการตอบทุกประเด็นเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกเลยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อ๋อ
ในเรื่องของตัวรัฐบาลเองกับทางทหารมีการคุยกันตลอดว่าจะไปทางไหนอย่างไรนะคะเราก็ต้องมั่นใจว่าเราเป็นประเทศไทยเพลงชาติของเราก็บอกอยู่แล้วนะคะไทยนี่รักสงบนะคะแต่ถึงรบไม่ขาด เราเตรียมพร้อมเพื่อจะรักษาความปลอดภัยของคนไทย ทุกๆคนแน่นอนเพราะจะจะเห็นว่าเออเขาบอกว่า มีความสงบสุขยังไงคนตรงนั้นสงบจริงหรือเปล่า จะบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะคะเราเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์พร้อมเพื่อเผื่อถ้ามีการปะทะขึ้นมาเราก็ต้องพร้อมในการรับมือ นะคะเราไม่ใช่ประเทศที่โออ๋อเราสันติวิธีปุ๊บถ้าเกิดอะไรขึ้นที่ผิดคาด ไม่พร้อมไม่ได้ นะคะเราต้องพร้อมที่จะรับมือทุกรูปแบบแต่แน่นอนว่าเราเลือกสันติวิธี แน่นอนเราเลือกเราเลือกสิ่งนี้นะคะเราเลือกว่าเราไม่อยากให้มีการปะทะกันไม่อยากให้มีการเสียเลือดเสียเนื้อไม่ว่าจะของคนในประเทศไหนเลยก็ตามไม่อยากให้มีอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์พร้อมเครื่องมือพร้อมแต่พูดคุยได้ในทุกระดับความสัมพันธ์ในระดับของผู้นำไม่เถียงเลยค่ะ ว่าเป็นมิตรกัน ซึ่งดิฉันคิดว่า ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะที่เราจะมีเพื่อนอย่างท่านเองข้างๆเนี่ยเป็นเพื่อนท่านหรือเปล่า นะคะก็ทุกคนมีเพื่อนได้นะคะแต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งเพื่อนทะเลาะกันหรือเพื่อนไม่เข้าใจกันเราปรับความเข้าใจถูกไหมคะ มันก็คงจะเป็นเรื่องง่ายถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องนู้นนี้เรื่องการค้าอะไรก็ตามเราคุยกันยกหูกันได้ นั่นคือสิ่งที่ทำตลอดไม่ใช่กับแค่กัมพูชาเท่านั้นมาเลก็ทำประเทศเพื่อนบ้านทางอาเซียนทำหลายประเทศมากนะคะที่คุยตรง แต่ถามว่าถ้าเรามีปัญหาจริงๆที่มาลึกซึ้งเนี่ยว่าเออ เพื่อนวันนี้ทะเลาะกันแต่ว่า ฉันขอบ้านเธอได้ไหม มันไม่มีเพื่อนคนไหนจู่ๆโอ้ได้จ้ะให้บ้านกันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือจะต้องบอกว่า เราเพื่อนก็คือเพื่อนความสัมพันธ์อันดีไหมมีจริงๆและตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเรื่องของความไม่สงบเนี่ย ตัวดิฉันกับท่านนายกก็คุยกัน ว่าเออเราจะไม่วันนี้เราจะไม่ไม่จะถอยความรุนแรงนะจะไม่ปะทะกันซึ่งก็ท่านก็ให้ความร่วมมือจริงๆนะคะณวันนั้นเสร็จทีนี้เนี่ย หน้างานพอมีเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ ระดับเราเองเนี่ยยังยังไม่ทราบแต่หน้างานทราบแล้วเขาก็จัดจัดการกันในฐานะของหน้างาน นะคะฝากฟังอยู่ไหมคะ ค่ะค่ะก็เนี่ยนะคะบอกว่าต้องต้องจัดการกันอย่างนั้นนะคะก็คือมันต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วย
ก็ท่านนายกมีการตอบคำถามเรื่องที่ทางแม่ทัพภาคสองบอกว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ไทยประมาณสองร้อยเมตรแล้วก็ท่านนายกบอกว่าวันนี้ก็จะมีการส่งคุณภูมิธรรมไปดูที่หน้างาน
อืม ค่ะ
ว่าเป็นยังไงเรื่องจริงหรือไม่ก็แต่ว่าอย่างไรก็ดีในระหว่างการแถลงข่าวเนี่ยโดยเฉพาะการตอบคำถามเรื่องการตั้งทฤษฎีสมคบคิดนะฮะระหว่างสองตระกูลของผู้นำประเทศเนี่ยท่านนายกก็เหมือนกับเหมือนรู้สึกว่ามีนักข่าวเนี่ยถามแบบรุนแรงจัง
อืม
ก็เลยแบบว่าพอหลังจากจบการแถลงข่าวเนี่ยมีการเดินไปเข้าไปหาผู้สื่อข่าวเลยนะฮะแต่ว่าตัวแต่ตัวคนถามมาไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาทักทายกับนักข่าวไทยโพสต์เราด้วยนะเดี๋ยวฟังเสียงนิดนึงในบรรยากาศนิดนึง
เนี่ยเหรอ ไปเคลียร์เหรอ หรืออะไร อ๋อ ค่ะๆ ค่ะ
ก็ฟัดก็แบบไม่รู้สึกเขาฮือฮือฮือใส่เราแล้วแบบฮืออะไร
ไม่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 
ไม่ได้โกรธครับเสียงเป็นอย่างนั้นเองครับเสียงเป็นอย่างนั้นเองครับ
ไม่เขา เสียงเสียงเขาเป็น
แล้วเขาฮือฮือแล้วก็ฮือ
ไม่ไม่เขาเป็นอย่างเสียงเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เสียงเป็นอย่างนั้นเองครับ
เสียงเสียงเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่มีใครโกรธนายกเลยครับไม่มี ผมไม่เคยโกรธครับผมไม่เคย ผมให้กำลังใจนายกตลอดครับ
ไทยโพสต์เราอ่ะ
โอ้โหอ้าวรู้ได้ไงครับ
อ่าเขาก็
นี่เสียงผู้สื่อข่าวเราเหรอคะเมื่อกี้ที่บอกว่าให้กำลังใจนายกตลอดไม่มีใครโกรธเลยโอ๊ย
ใช่ ใช่ เออแล้วเขาท่านนายกก็บอกว่าไทยโพสต์หรือเปล่าเราเนี่ย
หวานเนี่ย ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
ไทยโพสต์อะไร
ไทยโพสต์ของเรา
เขารู้อยู่แล้วฮะรู้อยู่แล้วฮะ
หวาน
เพราะว่าที่จริงเราถามกันตลอดนะฮะก็เป็นคำถามเจอผู้สื่อข่าวตลอดแต่ว่าก็คือ
แล้วแล้วนายกบอกใครอะ ฮือฮือใส่อะ
คือคนอ่าคนที่ถามฮะท่านไม่อยู่แล้วนะฮะ
มันเป็นยังไงคุณก้องฮือฮือเนี่ย
ผมก็ผมไม่ไม่ได้คือผมไม่ได้ยินเสียงนะเราเห็นแต่ท่านนายกนะฮะแต่ว่าภาพตอนในสถานที่จริงเราไม่ได้เห็นไงว่า
ค่ะ คุณภูมิธรรมหัวเราะใหญ่
คือยังไงนะฮะแต่ว่าก็คือมีบรรยากาศให้ดูว่าเออท่านนายกเหมือนแบบรู้สึกว่าสื่อเหมือนสื่อเหมือนรุนแรงไม่ค่อยพอใจอะไรก็เลยเดินไปเหมือนเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงอะไรอย่างนี้
อ่า อืม อืมอืม อืม
นะฮะ
ก็โชคดีว่าท่าทีนายกก็ไม่ได้ว่าจะเอาเรื่องอะนะก็คือทำให้บรรยากาศมันไม่ตึงเครียดมากไปกว่านี้
ครับ
ทีนี้วันนี้มีประชุมครม.นะคะ ย้ายมาวันพุธนี้คุณจิรายุหงษ์ทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่านายกเนี่ยได้สั่งการในวงในของคณะรัฐมนตรีให้ทุกฝ่ายเนี่ยเอ่อช่วยกันเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์มันดี แล้วก็เพื่อที่จะสื่อสารไปยังประชาชนมีข้อสั่งการหลักๆนะคะ ข้อสั่งการแรกเนี่ยสั่งการไปที่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ ให้รับผิดชอบเรื่องการแถลงข่าวสถานการณ์เป็นระยะ แล้วก็ให้ประสานข้อมูลใกล้ชิดกับทั้งกลาโหมกองทัพและหน่วยงานต่างๆ สองคือให้ความหน่วยงานความมั่นคงกระทรวงดิจิทัลนะคะ เข้มงวดไม่ให้เกิดเฟกนิวส์ที่ยุยงปลุกปั่นในสถานการณ์ที่ตอนนี้มันเปราะบาง แล้วก็ให้สื่อต่างๆ รวมทั้งโซเชียลมีเดียอย่าปลุกเร้าขยายความขัดแย้ง มันไม่เป็นประโยชน์ สาม คือขอส่งกำลังใจทุกเหล่าทัพและทหารที่อยู่ในแนวหน้านะคะ ให้ทำหน้าที่รักษาอธิปไตยด้วยความอดกลั้นเพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนและคนไทยทั้งประเทศ พูดถึงคุณพี่ทหารเนี่ยตอนนี้ประชาชนเขาก็ให้กำลังใจอย่างมาก
ให้กำลังใจครับ
ไปให้ เอ่อ ไปให้อะไรนะ ไปเอาอาหงอาหารน้ำเลยไปให้เป็นกำลังใจนะคะ
ครับก็ขณะเดียวกันในส่วนของรัฐมนตรีกลาโหมเองอย่างคุณภูมิธรรมวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องของเนี่ยแหละการทางออกในการแก้ไข เรื่องของปัญหาชายแดนกัมพูชาก็บอกจะยึดสามกลไกนะครับก็บอกว่าสิ่งที่กระทรวงการการเออวันนี้ออกแถลงการเนี่ยเป็นเพราะว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติกองทัพบกและกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็คือแถลงจุดยืนของรัฐบาลโดยอยากให้ประชาชนเนี่ยไปดูและศึกษาแล้วก็ในแถลงมีเรื่องของจุดยืนเรื่องของอธิปไตยของประเทศยึดมั่นในบูรณภาพเหนือดินแดนไทยนี่คือคุณภูมิธรรมบอกนะรวมถึงสิทธิทางกฎหมายของไทยการแก้ไขปัญหาโดยหลีกเลี่ยงความรุนแรงนะครับซึ่งปัจจุบันรัฐบาลเนี่ยพยายามดำเนินการไปตามขั้นตอนนะฮะแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยบอกว่าที่มีการถามว่าทางกัมพูชาจะใช้การใช้ศาลโลกเป็นเวทีเนี่ยก็ทางคุณภูมิธรรมก็ย้ำนะฮะว่าเรื่องของศาลโลกเนี่ยเราก็จะไม่ได้เขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
เราเคยมีการออกหนังสือว่าไม่ให้ยอมรับ
อืม
เขตอำนาจศาลโลกในศาลโลกในบางส่วนนะฮะแล้วก็จะมีการเตรียมไปประชุมกรรมการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ที่กัมพูชาด้วยในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับส่วนประเด็นที่กระทรวงประชาชนเนี่ยไม่พอใจกับท่าทีของนายกและคุณภูมิธรรมบอกว่าที่แบบว่าดูไม่ค่อยจริงจังนะคุณภูมิธรรมบอกว่าเราแค่อยากลดความขัดแย้งไม่อยากยกระดับไปสู่ปัญหาระดับโลกไม่ฉะนั้นเนี่ยปัญหาจะตามมาอีกมากมายทีเดียวนะฮะมีการมีลือด้วยซ้ำว่าเป็นการเจรจากับทางเขาเรียกว่ารัฐมนตรีกลาโหมล็อบบี้ของกัมพูชา
ค่ะ ว่าโทรมาล็อบบี้ไม่ให้ปิดด่านอืม
ล็อบบี้ ไม่ให้ปิดด่านเขาบอกเป็นเรื่องเลอะเทอะนะคุณภูมิธรรมบอกไม่จริงเลยไปเอามาจากไหนนะฮะเป็นข่าวปลุกปั้นทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะมีการคุยกันจริงแต่ว่าไม่ได้มาคุยเรื่องเจรจาเปิดด่านปิดด่านอะไรนะฮะก็บอกว่าข่าวเนี่ยมันมั่วมากครับยอมรับว่าเนี่ยว่ามันเลอะเทอะนะฮะพูดบอกกันมาเลยนะครับอืม
อืม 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 ค่ะ